ธนกฤตพิการป่วยติดเตียงแต่ต้องไปรายงานตัวเกณฑ์ทหาร อะไรครับเนี่ย เอ็มตัวแทนหมู่บ้านมาพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยนะครับทุกคนก็มาช่วยกันเสนอความคิดเห็นในคอมเมนต์แล้วกันนะ ก็คือเรื่องราวประมาณว่าน้องอ๊อฟธนกฤตเนี่ยเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่เคยเล่นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับและน้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเมาแล้วขับนะครับแล้วก็มาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์น้องทำให้น้อง ล้มลงมาหัวฟาดพื้นแล้วก็กะโหลกร้าวแล้วก็ทำการรักษาตัวอยู่ในตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงอ่าแล้วก็คุณแม่เขาก็บอกว่า คู่กรณีเนี่ยไม่มาเยียวยาด้วยคดงคดีก็ค้างคา ไม่รู้ค้างกันอยู่เป็นล้านคดีแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเคลียร์แต่คดีที่ มีเส้นมีสายกันรอดกันหมด เหนื่อยเว้ย พูดแล้วเหนื่อยนะทุกคนอ่ะช่วงนี้มันก็เป็นเทรนด์ของการเกณฑ์ทหารเนาะหลายเทรนด์ก็ข่าวเคอแต่ละช่องโซเชียลก็ลงมาหมดว่าเกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดงสนุกสนานกันบ้างคนโดนก็เครียดเป็นลมกันบ้างอย่างประเด็นเนี้ยคุณแม่เขาออกมาโพสต์บอกว่า คือทาง ทางทางสัสดีทางทหารอะไรผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะเออเขาอ่ะ ต้องให้น้องไปรายงานตัวว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริงก็คือต้องเอาน้องไปถึงสถานที่เกณฑ์ทหาร ไปทำส้นตีนอะไรครับเขาป่วยติดเตียงขนาดนั้น เออต้องไปรายงานตัวว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริงนี่หรอแล้วคุณแม่เขาต้องลำบากขนาดไหนอะอย่างผมเห็น ไอ้คนที่แบบพิการตามองไม่เห็นตาเอียงหรือว่ามีนิ้วอะไรนิดๆหน่อยๆคือแบบข้ออ้างป่วยนิดๆหน่อยๆใบรับรองแพทย์ปลอมๆว่าเป็นโรคประจำตัวนู่นนั่นนี่ไม่ต้องเป็นทหารและไอ้เหี้ยนี่เขาป่วยติดเตียง มึงต้องให้เขาไปรายงานตัวถึงนั่นสมัยนี้โลกโซเชียลมึงวิดีโอคอลคุยกับเขาก็ได้ป่ะครับพี่อะไรอย่างนี้พูดแรงหน่อยผมขอโทษครับอารมณ์อารมณ์นิดนึงสงสารเขาเออก็ ก็ อย่างอื่นก็ได้มั้งเนาะเขาขนาดเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงขนาดนั้นอะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือระบบของเขาอาจจะต้องแบบเป๊ะๆเป๊ะๆระบบทหารนะอันนี้อีกมุมหนึ่งพยายามหาอีกมุมหนึ่งให้นะก็คงต้องเป๊ะๆมั้งแต่บางทีเนี่ยคนไทยอ่ะไม่ว่าระบบไหนแม่งมีผ่อนผันกันหมดอ่ะยิ่งคนรู้จักกันญาติพี่น้องนะมึงช่วยกันไม่ให้ต้องแบบไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องมาเกณฑ์ด้วยซ้ำอ่ะและนี่คนเขาลำบากขนาดนี้ทำไมต้องไปทำขนาดนั้นก็ลองไปปรับกฎเกณฑ์กันหน่อยนะครับแล้วมันก็ทำให้มีกระแสมาต่อด้วยนะว่า คือทำไมยังต้องมีการเกณฑ์ทหารอยู่อะไรแบบเนี้ยเออก็ก็สงสัยเหมือนกันนะอยากให้ทุกคนก็อยากให้เป็นการสมัครใจอยู่แล้วนะ ถ้ามุมมองผมอะ เอ่องบประมาณทางกลาโหมทางทหารอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับก็ยกเลิกการเกณฑ์ไปซะแล้วก็ไปเพิ่มเงินเดือนให้ทหารมันเงินเดือนเยอะขึ้นหน่อยอะ อะไรแบบเนี้ยแล้วก็อารมณ์แบบเหมือนพนักงานบริษัทอะเนาะเออคนแม่งตกงานเยอะนะเว้ย คนแบบไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรเยอะทำงานไม่เป็นขี้เกียจทำเนี่ยก็ไปเกณฑ์ทหาร ไปรับเงินเดือนตรงนั้นก็ได้อะไรเหมือนอารมณ์แบบไม่มีเหี้ยอะไรแดกทำงานไม่ทำขี้เกียจติดยงติดยานู่นนั่นนี่ไปบวชมีข้าวฟรีกินมีเงินใช้อีก ชิบหายศาสนากูพังหมด ก็อ่ะก็บังคับใครไม่ได้ไปเปลี่ยนโลกไม่ได้แต่ก็อยากให้โลกมันดีขึ้นเนาะก็ช่วยกันรณรงค์หน่อยแล้วกันส่วน เรื่องประเด็นเนี้ย เอ่อก็วานถึงใครที่ดูคลิปหรือว่าเสพโซเชียลตรงนี้ก็ พี่คนที่เป็นคู่กรณีอ่ะไปทำเขาขนาดนั้นตั้งใจไม่ตั้งใจก็ไม่รู้หรอก ก็ไปช่วยเหลือเขาหน่อย ลำบาก มากแค่ไหนเผลอๆมึงยังเที่ยวยังอะไรอยู่เหมือนเดิมเลยด้วยซ้ำ ทำเขาขนาดนั้นน่ะหัวอกแม่เขาที่ลูกเขาต้องเป็นแบบนั้นน่ะ สงสารเขาหน่อยไปช่วยเขาหน่อยแล้วก็ระบบการ การเกณฑ์ทหารในในเรื่องแบบนี้สมมติถ้ายังต้องมีอยู่อ่ะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนหน่อยครับถ้าเกิดว่าคนป่วยจริงขนาดนี้ก็ผ่อนผันเขาเถอะครับ ส่วนคนที่ป่วยปลอมๆอ่ะถ้าอยากจะเกณฑ์เขามึงตรวจสอบไม่ได้จริงๆเลยครับพี่ เออก็ก็เนาะใครที่ไม่อยากเป็นทหารก็ไม่ไปเรียนรดเขาก็ยังเป็นระบบนั้นอยู่ผมก็เรียนรด เออมันก็หมายถึงว่าผมก็เป็นทหารได้นะผมไม่ได้กลัวอะไรแต่คือเราเรียนรดเพื่อแบบเรารู้ว่าหน้าที่การงานเราเดี๋ยวทำต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องไปเกณฑ์เนี่ยมันมันก็เสียตรงนู้นตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังอย่างเป็นต่างประเทศอย่างพวกเกาหลีเกาหลีอะ ดังแค่ไหนแม่งซัดเป็นทหารกันหมดแต่ของไทยไม่ใช่ ผ่อนผันเผลอๆจับใบดำใบแดงนี่ล็อกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมพูดขำๆนะอย่ามาดราม่าใส่ผมนะอ่ะใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กที่ไปเกณฑ์เองและทั้งผู้ปกครองที่ดูผมอยู่ตัวแทนหมู่บ้านอย่างผมเนี่ย พูดในสองมุมผมว่าก็สองมุมแล้วนะเออใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ